สวัสดีครับ ผมจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะครับ มีมาดามท่านหนึ่งฝากถึงคุณลุงหมอปลานะครับ มาฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องจักรีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเสนอแนวคิด แล้วก็มาตั้งคำถามให้ให้ เอฟ ซี คิดตามนะคะว่า รายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง ชื่อรายการถามสุดซอย เนี่ยค่ะ รายการเนี้ย คือมันมีประเด็นมาตั้งแต่ครั้งแรกกับหมู่บ้านกกอกกับลุงพล ที่ไปเอาเสนอเอาแขกรับเชิญเป็นผู้หญิง อะไรน้องแพนอะไรนั่นนะคะหลานอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาคิดได้ยังไงว่าคนเนี้ยเป็นหลานเจ้าอาวาสทำไมเขาไม่มีการสืบประวัติ ข้อเท็จจริงเลยเหรอว่าน่าเชื่อถือได้หรือไม่ ยังไงอย่างเงี้ยพอพอความจริงเปิดมาถูกเปิดเผยหมดทุกอย่าง อะไรเรียบร้อยเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เขาเอาไปเสนอรายการเขามีความรับผิดชอบไหมคะ อะไรเหรอคะความรับผิดชอบอะไรที่จะเสนอแนวทางออกมาเนี่ย มาขอโทษหรือว่า ไม่มีเลยเก็บเงียบ ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจรรยาบรรณของสื่อเหรอคะ ไม่ได้หรอกถ้าทำแบบนี้คนที่เขาดูไปแล้วเขาจะเข้าใจว่ายังไงคนที่เขาไม่รู้คุณต้องนำเสนอบ้างว่าความจริงมันเป็นยังไงไม่ใช่มานั่งเก็บเงียบแบบนี้ คุณว่าลุงพลเนี่ยพูดในสอดเสที่แบบว่าจ้างเองต้องการอะไรเนี่ยหมายความว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนกุขึ้นอยากได้พระอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยคุณเคยขอโทษไหม ให้เขาเป็นจำเลยสังคมเนี่ยคุณเคยเคยออกมาขอโทษแสดงความรับผิดชอบหรือไม่ สมควรหรือไม่ อันนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ กับการที่อ่ะอย่างสมมติว่าเนี่ยรายการล่าสุดเลยเอารายรายการล่าสุดเลยค่ะ คุณเชิญหมอปลามานั่งนะคะมานั่งให้ให้สัมภาษณ์เนี่ย นะคะเพื่อที่เรตติ้งแล้วคุณเอาอะไรมาวัด กับเรื่องที่หมอปลาพูดเนี่ย มันจริงหรือไม่ เขาอาจจะพูดให้ตัวเองดูดีก็ได้ก็ไม่ใช่ว่าอาจจะเนี่ยตอนนี้เขาพูดให้ตัวเองดูดีมากกว่า ถ้าตามหลักความเป็นจริงนะ ถ้ามีสติมากกว่านี้นะคะหมอปลาไม่ได้ว่าคุณไม่ดีนะทุกอย่างที่ผ่านมาคุณดีดีมากสนับสนุนแต่ ดีแล้วเราต้องดีในศีลในธรรมดีให้มันจริงออกจากหัวใจไม่ใช่ไม่ถูกใจใครวันหนึ่ง ใช้ความไม่ถูกใจเนี่ยมาตัดสินกับความถูกต้อง มันไม่ได้นะคะ ฟังนะคะทุกวันนี้ ที่คุณไปออกรายการเนี่ย มีอย่างหนึ่งที่ฉันไม่ไม่ ไม่ปลื้มหรือไม่ก็คือทุกคนแหละไม่อาจจะไม่ใช่ว่ามีแต่ฉันมันมีหลายคนทั้งทั้งที่ คนที่มี คนที่เขามีวุฒิภาวะแล้วก็มองทะลุถึงจิตใจเนี่ยเขาจะมองออกว่าตอนนี้หมอปลากำลังหลงผิด หลงเดินทาง ผิดนิดนึง คือผิดที่ไม่ตั้งสติ ใช้อารมณ์ ใช้ความอวดเก่งอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ใช้สื่อในมือที่มีชื่อเสียงทุกคนเขาเนี่ยเป็นเป็นอาวุธใช้ปากคุณด้วยเป็นอาวุธ ทำโน้มน้าวทุกอย่างให้ผู้อื่นเชื่อในสิ่งที่คุณทำ แต่คุณลืมไปว่าถูกต้องหรือไม่ การที่คุณมานั่งออกรายการแล้วสื่อเอามานั่งออกรายการนี้ถามจริงๆสื่อนะคะ พิธีกรรายการหรือผู้จัดรายการนี้ ได้กลับไปสอบถามฝั่งตรงข้ามไหม ว่าใช่หรือไม่จริงไหม เพราะอะไร คุณคุณอย่ามาใช้ว่าถามสุดซอยท้ายซอยกลางซอยเนี่ยมันรายการถามซอยเดียวคุณเอาคนคนเดียวฝั่งฝั่งเดียวมาเสนอรายการ โดยที่ไม่อีกฝ่ายนึงเนี่ยเนี่ย มีเขาถ้าเขาใส่ร้ายอะ ถ้าหมอปลามีหมอปลาพูดไม่จริงเนี่ยในรายการเนี้ย อยู่อยู่เรื่องนึงซึ่งหลักฐาน เขาก็มีให้เห็นทั้งคลิปทั้งอะไรนะถ้าพิธีกรหรืออะไรถ้าจะมาชี้แจงหรือให้มามามาเอาความถูกต้องและความจริงมาเสนอเนี่ยหมอปลาพูดไม่ตรงแล้วหมอปลาเนี่ย หมอปลาที่พูดรายการเนี้ย หมอปลาพูดแต่ในเรื่องที่จะทำให้ตัวเองดูดี พูดให้ตัวเองดูดี นะคะ จะมาพูดว่าผมดังอยู่แล้วนู่นอยู่แล้วไม่จริงหรอกค่ะทุกวันนี้ที่คุณช่วยคนป่วยหรือเอา เอาคนป่วยอย่างนี้มาทำรายการอย่างเงี้ยคุณบอกคุณไม่ได้ขอเงินใครหรือว่ายังไง ส่วนหนึ่งมาจากรายได้ยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นหรอกค่ะกับการช่วยเหลือคนแล้วให้แล้วผู้ให้ ผู้ให้ที่ดีเนี่ยค่ะเขาไม่มีการมานั่งรอบุญคุณหรือ ไม่มีการที่จะมาลื้อฟื้นหรือมาเรียกร้อง หรอกค่ะคำว่าให้ให้แล้วให้เลยให้ด้วยใจใจจริงๆถ้าใจจริงๆถ้าเราช่วยเหลือคนคนหนึ่งแล้ว ในเมื่อเขาบอกไม่ใช่หรือไม่ชอบหรือว่ายังไงเดินหนี เราเตือนแล้วไม่ฟังหรือว่ายังไงคุณก็เดินหนีมันก็จบปัญหาไม่ใช่ว่า วันหนึ่งคุณยืดยืดอกออกมารับว่าอย่างนี้อีกวันหนึ่งคุณเดินกลับไปผม เอ่อไม่ใช่ผมอย่างนี้เนี่ยคุณโกหกแล้วคุณเป็นคน เป็นคนพูดไม่ตรงละทีนี้ครั้งต่อไปเราจะเอาอะไรมาวัดคะว่าคุณพูดจริงหรือไม่ใช่ความจริงคุณไหม นะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยถ้าคนเนี้ยวันนี้มาออกรายการแบบนี้แล้วครั้งต่อไปวันข้างหน้ามาออกรายการคุณพูดอีกแบบนึงแล้วทีนี้ใครเขาจะเอาอะไรมาวัดว่าคุณเนี่ยได้พูดจริงหรือไม่ฉะนั้นทางที่ดีหมอปลาคิด อย่าเพิ่งใช้อารมณ์และความโกรธ ในการมา มาว่าหรือมาว่าใครคำว่าไอ้ขี้เลื้อนหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะขอร้องนะคะคุณนะดูถูกคนเกินไป อย่าอย่ายึด ความไม่ชอบหรือการเสียหน้าเนี่ยมาทำลาย คนอื่นมาสร้างบาปให้ตัวเองต่อไป แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดมากนะคะ เนี่ยค่ะ
เขาครั้งที่สามและภรรยาผมขึ้นไปก่อน
คือฟังนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็นัดบุคคลไว้สองบุคคล
อืม
เพื่อให้เขามาเจอ
ค่ะ
แต่วันนั้นเขาอ้างว่าเขามารับหลานเขาเขาไม่ยอมเจอบุคคลสองบุคคลนั้น
รับจริงไหม
วันนั้น เขามารับจริงอะแต่เขามารับแบบปุ๊บปั๊บไอ้หลานก็ตกใจที่มาได้ไงวะ
เออ เออ
ทั้งๆที่ก่อนนั้นที่มันเป็นประเด็นข่าวก่อนที่ผมออกมารายการที่ก่อนนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่แล้วอ่ะก็พูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ
ซึ่งเขาอ้างว่าเขามารับหลานทั้งๆที่เราโทรศัพท์คุยกันก่อนว่าเฮ้ยผมถึงวันนี้นะวันนี้นะ
หมอปลานัดให้เจอใครอะคะ
เราได้เจอกับคนสองคน ซึ่งคนสองคนเนี่ยเขาก็พูดนะว่า คนคนนั้นไม่กล้าเจอเขาหรอกผมต้องเจอดิ
อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่เจอจริง เราก็รู้แล้ว
เออ
แล้ววันนั้นเราก็ประกาศถอนตัวเลยคือวันที่เก้าธันวา
ครับ
ค่ะ
พอเราถอนมาเราไม่เข้าไปยุ่ง ฝั่งนั้นเขาก็พยายามสร้างคอนเทนต์ต่างๆเพื่อแลกยอดเขา
อืม
คอนเทนต์ไม่มีเลยอะไรนะ เครื่องดักฟังนู่นนี่นั่นเราก็ต้องมาชี้แจงพอเราพอเราท้าเฮ้ยมึงต้องมาเปิดดิซิมหายแต่เสือกรู้ว่าตังค์มีสองพันกูเอาก็ก่อนเช็คโทรศัพท์เงินมีสองพันมาตรงหมายเลขนี้หนึ่งสามนี่มีอะไร
ครับ เออ อ่า
ให้ไปแจ้งกงแจ้งความก็หาว่าตัวเองไม่มีไม่เป็นผู้เสียหาย
ครับ
มันไม่ใช่แต่วันนี้คนละคนเลยพี่
กลับคำเลยเหรอ
พอมีทนายปั๊บโอ้โห ขอโทษนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าทนายนะครับผมไม่ได้ว่าทนาย
อ่า
ผมพูดแค่ทนายคนเดียวนะ ผมว่าทนายเนี่ยเขามีเอาไว้ให้ความรู้กฎหมายแต่ทนายบางคนนะพี่
ใช่
มีเอาไว้ขู่แล้ว
คู่
ชอบขู่
นี่นะคะ ทนายที่คุณพูดถึงเนี่ยก็คือทนายสมเกียรตินะคะ คำว่าขู่ ตรงไหน อะไรคือขู่คุณไปทำอะไรผิดเหรอทำไมเขาต้องขู่คุณต้องย้อนคิดนิดนึงนะคะ ไม่จริงหรอกค่ะเพราะว่าคุณมองคนที่อยู่ข้างลุงพลตนเนี้ยเป็นลบหมด คุณไม่ได้เปิดใจให้กว้างว่าทำไมเพราะอะไรถ้าคุณไม่ไปแจ้งความคุณบอกว่าลุงพลเป็นคนกล่าวหาว่า เครื่องดักฟังเนี่ยเป็นของคุณเขาไม่เคยได้พูดออกจากปากลุงพลเลยแล้วคุณมั่นใจได้ไงว่าทนาย โนบิน่ะ ว่าลุงพลจะพูดกับทนายโนบิ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะอย่ามาสร้างกระแสหรือว่าสร้างเรื่องสร้างความบาปกรรมให้คนอื่นต่อไปอีกเลยคำว่าหิวแสงของคุณเนี่ยทนายหิวแสงเนี่ย คำว่าแสงนะแสงนั้นนะหมายถึงยังไงถ้าแสงเนี่ยหมายถึงการโลดเล่นโดดเด่นอยู่ในจอทีวีอะไรแบบเนี้ยฉันคิดว่า ไม่ไม่ไม่หรอกค่ะ พี่ทนายเขาไม่ไม่คงไม่อยากจะชอบไปในแนวแบบนั้นเพราะ วิชาชีพกับจรรยาบรรณของเขาเนี่ย มันมีสูงพอศีลในใจของเขาเนี่ยมีมากพอกว่าที่จะไปให้ร้ายคนอื่นหรือจะไปแสดงสิ่งที่พี่ทนายเขากำลังสื่อเขาพยายามบอก ให้ทุกคนรู้ว่าทำผิดนะออกมายอมรับผิดหรือ เขาดำเนินตามกฎหมายไม่ได้ว่ามาออกเก่งหรือข่มขู่หรืออะไร นะคะลองลองนั่งคิดและเปิดใจนิดนึงและอีกอย่างหนึ่งแสงที่คุณว่าถ้าว่าพี่ทนายหิวแสงจริงๆหิวแสงแสงแห่งความดีอันนี้ไม่เถียงเพราะความดีในสังคมตอนนี้มันหายไปหมดละมันจะเริ่มหายมันไม่มี ฉะนั้นคำว่าหิวแสงของคุณนะคิดหน่อยนะคะหนูคิดว่าถ้าแสงแบบโลดเล่นอยากมีชื่อเสียงในวงการอ่ะบางคนก็แบบเอ้ยมาเกาะผมผมดังอยู่แล้วความดังของคุณบางทีมันก็ไม่จีรังหรอกนะคะตอนนี้มันกำลังดิ่งลงเหวถ้าคุณไม่เริ่มคิดใหม่เปิดใจให้ใหม่ การให้อภัยหรือ คำที่คุณเดินออกมายอมรับอย่าไปกลัวคำว่าเสียหน้า ทุกคนพลาดได้ทั้งนั้น นะคะ รู้จักหันหลัง ถอยมันสักหนึ่งก้าว คุณจะดีมากเลยคิดนิดนึง อย่าไปดูถูกใครเขาอย่าให้ฉายาเขาว่าไอ้ขี้เลื้อนหรือว่าอะไรถ้าเขาหันกลับไปเขาบอกคุณเป็นไอ้ปลาไหลล่ะ คุณจะคิดยังไง นะคะ คนเราเนี่ยเราเป็นคนเหมือนกัน ถึงสถานะฐานะมันต่างกันแต่ถ้า คุณมีจิตใจดีมีศีลมีธรรมมีสติ ก็จะไม่มีการที่ จะมาดูถูกใครเขาตั้งฉายาให้ใครเขา อย่าค่ะออกสื่อทุกวันนี้ ทำให้ฐานะแล้วก็ภาพพจน์ของคุณน่ะต่ำลงมาก นะคะ ลองคิดดูอย่าเพิ่งโกรธ นั่งคิดดีๆมันเป็นผลเสียของคุณทางนั้นหมอปลา มันไม่ใช่ผลดีหรอก ความจริงนะคะนั่งแล้วก็เสนอในสิ่งที่เป็นความจริงความจริงจริงๆยอมรับให้มันได้อย่าไปคิดว่าไปเสียหน้าหรือว่าโอ้ยเขาไม่เชื่อฟังกูแล้วกูไม่ถูกใจไม่ใช่ว่าเขาไม่ถูกต้องนะคะ คุณว่าลุงพลเปลี่ยนไปไม่ใช่หรอกค่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนเพียงแต่คุณมองไม่เห็นความความจริงจากตัวเขา ที่เขาเป็นอยู่แค่นั้นเอง แล้วคุณตอนเนี้ย คุณกำลังเดินทางในการพยายามทำทุกอย่างให้คนเขาเชื่อคุณ เราเราไม่รู้นะว่าว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรจากสังคมในเมื่อคุณก็พูดว่าผมดังอยู่ละผมมี เอฟ ซี อยู่แล้วผมไม่จำเป็น แต่ทุกวันนี้ที่คุณทำนั่นน่ะคือการเรียกร้องและ กำลังพยายามจะบอกอะไรสังคมเหรอคะ คือให้ให้จุดให้คิดฉุดคิดนิดนึง คือไม่ได้ว่ามาจะมาว่าโจมตีหรือจะมาอวดเก่งหรือว่าจะมาเกาะกระแสดังฉันไม่จำเป็นค่ะ ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องดังหรือไม่ดัง เพราะว่าทุกวันนี้ทำความดีไม่ต้องให้ใครรู้ก็ได้ไม่ต้องให้ใครเห็นก็ได้ มันอยู่ที่เราเราทำดีจิตใจเราได้ดี ชีวิตอนาคตหรือ ความดีเนี่ยมันจะส่งเสริมหนุนนำ ให้ไปแต่ในทางที่ดีๆแต่ตอนนี้ความดีที่คุณสะสมมาทำมามันเริ่มจะหดหายไปกับการกระทำคำพูดของคุณที่แสดงออกมา คือคนเรานะมันมีโกรธมีได้แต่โกรธโกรธแล้วให้อภัย รู้ผิดให้รีบกลับใจมานิดคิดใหม่คิดเสียใหม่ทำตัวเสียใหม่ คุณจะประเสริฐมาก ระวังนะคะถ้าคุณขืนเดินแบบนี้ มีลูกน้องบริวาร ที่จิตใจ ครอบงำไปกับคุณแบบนี้ ดวงคุณกำลังตกตกมากและมากด้วยหายนะกำลังจะมาหาคุณนะเพราะคำพูด ปากของคุณ คิดก่อนพูด นะคะ นิดนึงสติ และอย่าไปใช้ทิฐิมาตัดสินคนอื่น นะ อีกอย่างหนึ่งขอฝากนิดนึง คำว่าหิวแสงเนี่ย เก็บไปคิดดีๆนะคะใครกันแน่ที่หิวถ้าเป็นการหิวแสงแห่งความดีนะพี่ทนายสมเกียรติกับ ฝั่งลุงพลเนี่ยแน่นอนค่ะ อันเนี้ย ไม่ได้ว่าจะขึ้นมาเป็นศัตรูกับหมอปงหมอปลาอะไรนี่หรอกนะคะ แล้วก็ที่ชอบพูดว่าผมไม่ให้ค่าหรอกขอโทษนะคะค่าอะไร คุณเคยถามย้อนถามคนคนที่คุณพูดน่ะจะไปให้ค่าราคาเขาเนี่ยเคยถามไหมว่าเขาเห็นค่าคุณหรือเปล่า ไม่นะคะ <laughs> ทุกคน คุณคิดอะไรค่าผมไม่ให้ราคาทำไม แล้วคุณคิดไหมว่าพวกเขาอะ เห็นค่าไหมเห็นค่าคุณหรือเปล่าเห็นค่าคุณเป็นอะไร คุณอย่าใช้ความคิด อันที่คุณมีปมอะไรไม่รู้อยู่ในใจเนี่ยพยายามจะปกปิดมันเนี่ยออกแสดงออกมาเลยมันยิ่งทำให้เห็นตัวตนจริงๆของคุณหมอปลานะ อย่ามาทำเหมือนกับว่าไปว่าคนอื่นเอาอย่างงู้นอย่างนี้มันมันมันไม่ปลื้มค่ะไม่ไม่ปลื้มเลยคำว่าคุณผู้ใหญ่ผมอย่างงู้นอย่างนี้คือหมอปลาคะผู้ใหญ่คุณนะเป็นใครไม่รู้แต่ถ้าลองคุณทำผิดขึ้นมาผู้ใหญ่คนนั้นก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะนะคะเราต้องอยู่ในศีลในธรรมถ้าอยากให้เขาสนับสนุนจงคิดนิดนึงนิดนึงค่ะแล้วคุณจะเจริญมากกว่านี้คุณอย่าคิดว่าคุณมีโฉนดร้อยใบหรือมีรถสิบสิบคันจะทำให้คุณได้ความดีไม่มีค่ะถ้าคุณทำแบบนี้ถึงคุณจะมีร้อยใบหรือสิบคำถ้าคุณชั่วคุณก็เป็นคนชั่วอยู่ดีจะไม่ได้มาช่วยอะไรเลยกับเครดิตทางสังคมปลอมๆแบบนี้นะคะเอาใจจริงๆเอาความจริงเอาชีวิตจริงมาคุยมาทำกันดีกว่าค่ะคิดนิดนึงหนูออกมาพูดวันนี้ไม่ต้องการว่าดังมาสั่งสอนเป็นใครมาสั่งสอนหนูก็เป็นคนเหมือนหมอปลานั่นแหละไม่ได้มาสั่งสอนมาพูดให้คิดมาพูดให้นึกคิดกลับย้อนไปคิดคิดนิดนึงแล้วก็ขอพูดถึงภรรยาคุณนะคะคุณน้ำฟ้ากับการหน้าตาโอ้ทุกอย่างดูดี perfect เป็นนางฟ้ามาตลอดก็จะเป็นนางร้ายก็งานนี้แหละค่ะให้ควบคุมอารมณ์นิดนึงนะคะบ่งบอกและส่อเสียดคือเอาพูดง่ายๆกริยามารยาทคำพูดณตอนนี้ที่ออกสื่อภรรยาของคุณนี่หมดหมดหมดเลยค่ะหมดคุณค่าทางสังคมไปเลยค่ะกับคนที่เขาจริงจังและจริงใจจริงๆมองถึงทะลุเขามองเห็นได้กับก้นบึ้งหัวใจของเมียคุณเลยว่าตัวตนที่แท้จริงเขาคืออะไรอย่างนี้เลยเหรอคะขนาดนี้เลยเหรอคุณต้องกลับไปคิดแล้วนั่งดูดีๆอย่าใช้อารมณ์มานั่งตอบโต้ฉันเลยมันเหนื่อยเปล่าที่ฉันออกมาพูดอยากจะให้อยากให้คิดจริงๆอยากให้ทำตัวอย่างเดิมอ่ะช่วยเหลือคนไม่ต้องมาอวดว่าเอ่อช่วยแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งอย่าไปเหยียบเหยียมอย่าไปเหยียบบุคคลใดคนหนึ่งอย่าไปอย่าไปมองคน กับที่เขาไม่เป็นคนนะคะอย่าไปดูถูกเขา อย่าไปตั้งฉายาว่าไอ้ขี้เลื่อน คุณน่ะ หมดเลย และหลักฐานหรือว่า หรือว่า ข้อความที่คุณบอกว่าปู่มุนีเนี่ย เขาว่าพูดมาตลอดเขาให้เกียรติคุณมาตลอด ทุกๆไลฟ์ทุกๆครั้งเขาไม่เคยพูดถึงคุณในทางที่ผิดเรามีหลักฐานโชว์ให้คุณดูได้ตลอด ปู่มุนีเขาจะพูดอ้างพี่น้ำฟ้าพี่หมอฟ้าพี่หมอปลาตลอด นี่คือเรื่องจริงที่เขาพูดเขาพูดลูกน้องคุณบริวารคุณคนของคุณแต่มันก็จริงเขามีหลักฐานทุกอย่างและอีกอย่างหนึ่งเขาก็พูดมาตลอดว่าเขาเป็นหนี้คุณคุณนะคือคนช่วยเหลือเขาเอาไปทำมาหากินเขาพูดมาถาม เอฟ ซี ได้มีมีวิดีโอมีคลิปอัดอัดด้วยคือทุกอย่างหลักฐานแต่คุณมานั่งออกรายการวันนี้คือคุณพูดเท็จคุณพูดไม่จริงไม่ตรงความจริงไม่ใช่ คุณไปเจอลูกยุแหย่กับบริวารคุณในทางที่ผิด แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณน้ำฟ้าเนี่ย ระวังนะคะชื่อน้ำฟ้าดีแล้วระวังจะเป็นน้ำค้างถ้าทำตัวแบบนี้ อย่าไปใช้ กริยาสองเนี่ย คุณไปว่าคนอื่นสองซิมสามซิมเนี่ยกลับไปดูวิดีโอคลิปของเมียคุณนิดนึงนะฉันคิดว่าแบบเนี้ยคนสองสามซิมนะ พูดกับ เอฟ ซี แบบนึงเวลาจะด่ากับคนอีกคนนึงก็พูดอีกแบบนึงอย่างเงี้ยมันหมายความว่ายังไงคะ คือมันบ่งบอกสอมองให้เห็นทะลุเลยว่าคุณคุณผู้หญิงคนนี้เป็นแบบไหน นะคะ กับการที่บอกว่า มึงไปเอาตัวมึงให้รอดคุณไม่ต้องหรอกถ้าคุณช่วยเหลือคนอื่นแล้ว เขาไม่ดีหรือว่ายังไงคุณเดินไปเตือนไปพูดเลยเดินไปบอกเขามันไม่ดีอย่าทำอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าเขาไม่ฟังหรือยังไงเดินออกมาซะจบ คุณทำอย่างเงี้ยเพื่ออยากได้อะไรกับสังคมอยากให้สังคมบอกว่าโอ้โห เป็นคนดีโอ้โหน่ากลัวจังโอ้โหพูดอย่างนี้เหรอคะ ตื่นค่ะตื่นนิดนึงคุณทำตัวแบบเนี้ยคุณออกมาแบบเนี้ยออกตัวแรงแต่ตกนะคะ ระวังจะตก ไม่ต้องระวังหรอกค่ะเนี่ยกำลังจะตกละให้คุณรีบแก้ไขซะ แก้ไขซะนะคะ หน้าตาสวยใช่ว่า จะทำให้คุณ ความดีเนี่ยจะไปหาคุณไม่มีนะหน้าตาสวยแต่ทำมารยาททรามหรือทำ อย่างเงี้ย <laughs> สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะ ไม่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 ใช้ไม่ได้หรอกค่ะและอีกอย่างโลกออนไลน์นี่นะคะ สังเกตไหมทำไมคุณถึงหัน ไปคบไปผูกมิตรกับคนที่เขาไม่ชอบลุงพลทำไมคะ ก็เพราะว่าคุณใช้ ความคิดคุณความถูกใจของคุณมาตัดสินว่ามันถูกต้องหรือไม่ คิดนิดนึงนะคะคุณน้ำฟ้า คิด ฉันไม่ต้องการว่าให้คุณออกมาด่าหรือว่าอะไรหรือคุณไม่ไม่ต้องมาบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ให้ค่าราคาให้หน่อยเถอะค่ะ ฉันยังให้ค่าคุณเลยที่ฉันออกมาพูดเนี่ย ฉันให้ค่าคุณนะคะ ที่ออกมาพูดเนี่ยอยากให้คุณมีคุณค่าหนังสือที่ทำตัวให้ดูดูแพงน่ะก็มีขายนะเอาไหมเดี๋ยวจะส่งให้ทำยังไงให้ตัวเองดูแพงอะค่ะ อืมถึงคุณจะใช้ของแพงนะตอนเนี้ย แต่สำหรับฉันดู ไม่มีไม่ไม่ไม่ ไม่นะไม่เหมาะ คือการกระทำกิริยามารยาทวาจาคุณเนี่ย มันส่อเสียด การศึกษาของคุณเนี่ยแน่นอนเลยว่าคุณต้องมี แต่สมองคุณนี่ไม่ได้จดจำมาเลย นะคะ เท่าที่ดู ตัวตนของคุณเป็นยังไงก็คงจะเห็นตอนที่คุณออกสื่อนี่แหละค่ะนี่แหละคือตัวตนจริงๆของคุณ พูด การที่คุณไปพูดไม่ดีกับเขา นั่นแหละคำว่าให้เกียรติขนาดคุณยังพูดกับเขา ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่างนี้ไม่ดีแล้วคิดเหรอคะว่าเขาไม่พูดกับคุณอีดอกอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาเขาพูดค่ะแน่นอนเพราะคุณไม่ให้เกียรติเขาจิตใจคุณต่ำ คุณงัดออกมาด่าเขาแต่ละเม็ดเนี่ยคิดบ้างไหมเขาก็มีปากปากเนี่ยเป็นอาวุธที่ฆ่าคนได้ คุณน้ำฟ้า คุณคิดว่าคุณรวยคุณเจ๋งคุณเก่งเอาใช้ในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรคุณจะได้โล่ได้คำ ได้เครดิตทางจิตใจมากกว่าเครดิตทางสังคมนะคะ อย่าอย่าคือ กลับตัวเถอะค่ะ ถอยออกมานิดนึงอย่าไปกลัวกับการเสียหน้า นะเสียหน้าวันนี้ ดีกว่าเสียสติแล้วก็เสียใจในวันข้างหน้านะคะ ระวังนะ ก้าวพลาดหนึ่งครั้งถ้าถอยหลังมาก้าวใหม่ก็ยังดีกว่ารู้ว่าพลาดก้าวแล้วก้าวอีกเงี้ยตายค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ไม่สวย นะคะ พูดเนี่ยไม่ได้ว่าอวดเก่งหรือดีหรือเป็นใครมาจากไหนมาสั่งสอน ในฐานะเป็นเพื่อนมนุษย์ ร่วมโลกเดียวกันอยู่ในสังคมไทย ฉันไม่อยากให้สังคมไทยตกต่ำให้ลูกให้หลานมาดูสื่อ แล้วมีคนแบบนี้ออกสื่อฉันไม่อยากให้เขาเดินรอยตามอยากให้ปลุกฝังจิตใจที่ออกมาจากในส่วนดีๆ สามัคคีช่วยเหลือกันคนไทยด้วยกัน นะ คิดใหม่มันไม่สายหรอกค่ะการเสียหน้า ไม่ใช่ปัญหา อย่ามาทำให้ตัวเองต่ำไปกว่านี้เลย คุณทำมาตลอดระยะเวลาเนี่ย คุณดีมากเลยนะ แต่มาแย่มากมาส่อเสียด ออกมาให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นอย่างนี้เหรอก็ตอนนี้แหละค่ะ การที่บอกว่า หนูเออฉันน่ะใส่กระโปรง กระโปรงนะคุณสื่อหมายถึงยังไง แล้วไงเหรอ จะใส่อะไรยังไงถ้าจิตใจต่ำนะมันก็ดูไม่ดีมันไม่เหมาะสม ทำตัวให้ใหม่นะคะแล้วคุณจะ ดีกว่านี้ให้คนเขา คุณอยากให้คนเขารักคุณเยอะชื่นชมคุณ ด้วยรูปลักษณ์แบบนี้เหรอคะไม่มีใครหรอกค่ะเขารับไม่ได้หรอก อันนี้พูดเรื่องจริงคนที่จะรับได้ก็อำนาจเงินของคุณแค่นั้นแหละเขาคงคิดว่าคุณรวย เขาถึงไปเยือนยอชื่นชมคุณคนจริงๆที่จริงใจกับคุณต้องติเตือนคุณ ในเมื่อคุณเริ่มทำไม่ถูกไม่ควรไม่ต้องเขาเตือนคุณนี่แหละเขาเรียกว่าคนจริงใจให้คิดนะคะคิดนิดนึงแล้วก็เลิกพูดว่าพี่ทนายหนูได้แล้วนะพี่ทนายสมเกียรตินะคะ ถึงเขาจะเป็นทนายบ้านนอกหรือทนายยังไง แต่เขามีจิตใจที่สูงส่ง มีจิตใจที่จริงเขาไม่ต้องการแสงอย่างพวกคุณแสงที่พวกคุณเดินหรอกแสงของเขามีอยู่แล้วและเป็นแสงในศีลในธรรมแสงแห่งความดีคุณคงเข้าไม่ถึงแสงเขาหรอกนะคะเพราะพี่ทนายสมเกียรติน่ะเขาสูงเกินไปสำหรับพวกคุณ ที่จะมาเปรียบเทียบหรือว่าจะมา จะมาคุณจะมาให้ค่าหรือไม่ให้ค่าไม่สนใจค่ะเพราะเขามีค่ามากกว่าที่คุณคิดนะคะให้คิดนิดนึงอย่าแค้นอย่าโกรธ นั่งและตั้งสติแล้วฟังฟังคำที่ฉันพูดณวันนี้ แล้วก็มีช็อตต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวติดตามต่อไปทั้งตอตออะไรประมาณเนี้ย ให้เขาคิดบ้าง อย่านะคะคุณน้ำฟ้า ถ้าอยากสวยรวยอยากมีศักดิ์ศรี จงสร้างความดีที่ออกมาจากใจจริงๆนะคะ อย่าไปทำตัวสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอมเนี่ยไม่เอาค่ะ เราไม่นิยมค่านี้ นะคะ ขอบคุณค่ะ